วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ Larelana วิลล่าห้วยใหญ่พัทยาค่ะ เราอยู่ในทำเลห้วยใหญ่นะคะ เป็นในเขตของระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก EEC ค่ะ ในเรื่องของทำเลค่อนข้างสะดวกสบายมากค่ะ เพราะเราอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์หมายเลข 7 สามารถเดินทางไปกรุงเทพ ไประยอง ไปสนามบินนานาชาติอุตภเปาได้สะดวกสบายมากค่ะ หรือถ้าจะเข้าเมืองพัทยาโดยการเลี่ยงเมืองก็สะดวกสบายอีกเช่นกัน วันนี้เรามาดูบ้านสไตล์นอร์ดิก 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ เป็นยังไงบ้างนะกายบ้านหลังนี้
ครับมาพูดถึงภาพรวมของโครงการ Larelana วิลล่าที่เรามาวันนี้นะครับเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ครับซาร่ามีถึง 29 ยูนิตด้วยกันเลยที่บ้านโครงการ Larelana ครับมีทั้งหมด 3 แบบ ซึ่งบ้านตัวอย่างนี้ครับพื้นที่ดิน 109 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 336 ตารางเมตรสำหรับราคาเริ่มต้นนะครับซาร่าของโปรเจกต์หลังนี้ก็อยู่ที่ 11,490,000 บาทเท่านั้นครับ layout จะเป็น 1 ชั้นครับแล้วก็จะมีชั้นลอยเป็นชั้นครึ่งก็คือเป็นบริเวณชั้นนอกครับซาร่าอย่างที่เราเห็นตรงนี้เลย ใช่
เป็นเหมือน terrace ไว้ให้เรามานั่งชิลนั่งสังสรรค์บนนี้ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดี เพราะว่าในช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะสวยงามมาก โดยเฉพาะฝั่งนู้นซึ่งจะหันหน้าไปทางวิวพัทยา
บ้านตัวอย่างเขาให้มาค่อนข้างกว้างมาก สังเกตได้จากตรงโต๊ะเนี่ยครับ สี่โต๊ะเลยก็คือถ้าเรารับรองเพื่อนฝูงก็คือมานั่งชิลนั่งปาร์ตี้กันทั้งหมดได้เลยครับแต่ว่าใครอยากดัดแปลงเป็นพื้นที่ใช้สอยอื่นๆ
อืม
ก็ทำได้นะครับ ผมคิดว่าคือพื้นที่มันเหลือกว้างมากๆนี่ครับท่านผู้ชม เราจะมีสระว่ายน้ำมองลงไปจะเห็นสระว่ายน้ำ
ก็คือเราก็ได้รู้สึกเหมือน connecting กันกับคนข้างล่าง ก็ถือว่าเป็นวิวแล้วก็เป็นลานสังสรรค์ด้วย
ใช่ครับแล้วผมชอบตรงที่ตรงระเบียงกันตกเนี่ยครับกำแพงกันตกเนี่ยเขาใช้เป็นกระจกล้อมรอบหมดเลยมันทำให้บ้านเนี่ยดู
อืม อ่า
modern ขึ้น แล้วก็ดูแบบ
ใช่
สบายตาดูกว้างขวางใช้กระจกมาช่วยครับ โอเคไป
อ่ะ ทีนี้เราลงไปข้างล่างกัน <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของหน้าบ้านแล้วนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันไป
จุดแรกที่เราเข้ามาเลยนะครับ มาเจอก็เจอลานจอดรถนี่
ขนาดใหญ่
สายใหญ่เลยก็คือทางฟังก์ชันหลังนี้ครับก็ให้ถึงขนาด 3 ที่จอดรถเลยครับ ตัว Automatic Garage ก็คือเป็น เป็นประตูอัตโนมัติควบคุมด้วยรีโมทไฟฟ้าครับแถมมาให้เลยบ้านหลังนี้นะครับอยากจะบอกว่าทุกอย่างที่เห็นต่อไปนี้ที่เราจะพาไปชมอ่ะคือได้รวมกับราคานี้เลยที่เราบอกไป
มีพื้นที่สีเขียวที่สวยงาม
เขาจะใส่เป็นจัดพื้นที่สวนให้แบบนี้แล้วก็มี ต้นไม้ยืนต้นต้นใหญ่ๆเป็นล้อมรอบให้แบบนี้เลยครับ
พื้นที่สีเขียวที่นี่เขาก็มีรอบบ้านตัวบ้านเลยนะ
ใช่ครับจริงๆก็คือรอบบ้านเลยแล้วก็อย่างตรงขวามือนี่ครับซาร่าอย่างต้นคลิปที่เราขึ้นไปข้างบนอันนี้ก็คือเป็นบันไดขึ้นไปชั้นลอยเป็นระเบียงด้านนอก
บันไดนี้
ที่เราขึ้นไปเปิดตัวกัน
ไปดูข้างในกัน
พร้อมยังครับมา ตัวเลย
โอ้ เราเปิดมาเจอสระว่ายน้ำเลย
นี่ครับ ใช่ครับอันนี้คือเป็นจุดแรกก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยครับอันนี้เป็นบ้านไทเออย่างที่เราบอกไป สระว่ายน้ำจะอยู่บริเวณในส่วนของหน้าบ้านแบบนี้สระว่ายน้ำครับซาร่ากว้างมากเลยขนาดกว้าง3เมตรยาว 7.1 เมตรครับเป็นระบบคลอรีนแล้วก็มีตัวจากุซซี่มาให้ด้วย
ก็เป็น terrace สองฝั่งไว้นั่งสังสรรค์กัน
มี sunbed ตรงนี้เราจะนั่งชมวิวเราจะนั่งมองระเบียงมีเพื่อนปาร์ตี้อยู่ข้างบนคือเหมาะมากๆสำหรับปาร์ตี้มากตัวบ้านจะล้อมรอบเป็นกระจกเกือบทั้งหมดเลยใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าข้างในจะสวยขนาดไหน
ใช่
นะครับ
เฮ้ย โห
เรา จะเจอกับโถงห้องรับแขกตรงนี้ใช่แต่จุดเด่นของบ้านหลังนี้ครับด้วยการที่เป็นสไตล์นอร์ดิกตรงโถงห้องรับแขกตรง living area เนี่ยจะเป็น double volume ครับแล้วก็จะมี chandelier ให้สวยแบบนี้เลย
ใหญ่มาก
ใช่ครับซึ่งการที่เขาเอา living area มาอยู่ตรงนี้เขาจะให้ความรู้สึกที่พื้นที่ตรงนี้มันโปร่งโล่งสบายเพราะว่าตรง living area เนี่ยเขาจัด connecting กับโซน
ตรง
dining area แล้วก็เป็นครัวยุโรป
การตกแต่งภายในที่นี่ก็จะเป็นการเน้นการตกแต่งแบบ modern luxury เป็นการตกแต่งสไตล์ built-in โค้งๆ แล้วก็มีทีวีมาให้นะคะ
มันมีความหรูหราแล้วแต่ว่ามันก็มีความสบายตาภายในการออกแบบของตัวมันเอง่
ใช
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นครัวยุโรป connecting กับ dining area เนอะ
รับรองถึงประมาณ6ที่นั่งครับตรงนี้ chandelier นี้เขาเก๋ดีครับจะเป็นทรง
Chandelier กลมๆเนาะ
กลมๆขาวขุ่นๆแล้วก็มันรับกับความขาวที่เขาออกแบบมาตรงนี้
เขาจะมี built-in ในช่องตู้เย็นมาให้แล้ว แล้วก็ built-in ในช่องของส่วนของไมโครเวฟแล้วก็เตาอบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างกว้างขวางนะคะสำหรับตัวครัวยุโรป แล้วก็ top ด้วยตัวหินอ่อนค่ะ
ชอบการดีไซน์ของโซนนี้ก็คือในส่วนของพวกตู้ cabinet เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้มันจะมีไฟอยู่ข้างในหมดเลยก็คือมันทำให้เราเห็นความสวยงามของจานชาม แก้วที่เราเก็บไว้ข้างใน
เหมือนเป็นตู้โชว์
ใช่เหมือนเป็นตู้โชว์ไป
มันมีไฟซ่อนมาให้เราด้วยเนาะการตกแต่งที่นี่เขาค่อนข้างตกแต่งตั้งแต่พื้นถึงเพดานเลยนะคะ
ใช่ครับ
พวกผนังเนี่ยก็จะเป็นวอลเปเปอร์แล้วก็กรุด้วยไม้กรอบไม้แบบนี้
ถัดมาตรงนี้เขาก็จะใส่เป็นตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันก็ให้ครบเซตแบบนี้เลย ใช่ครับ
เป็นของฮาเฟเล่
ก็ ใช่ก็ตัวเครื่องครัวเป็นของฮาเฟเล่หมดเลยครับผม
ใช่แล้วค่ะทีนี้พอเห็นครัวยุโรปเราก็ต้องอยากไปดูครัวไทยอยู่ห้องนี้เลยค่ะด้านหลังในส่วนของตรงนี้ก็เป็นในส่วนของครัวไทยสามารถที่จะเพิ่มเป็นเตาได้ตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้มีเตาให้หรือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เราสามารถเพิ่มได้ถ้าเราไม่อยากให้ตรงนี้เป็นครัวไทยเราสามารถทำตรงนี้เป็นโซนซักล้างได้
ใช่ จะเป็นครัวไทยหรือโซนซักล้างก็ได้ถ้าเป็นครัวไทยก็อยู่ด้านนอกมีเปิดประตูนี้มีเปิดหน้าต่างก็กลิ่นแรงๆก็ระบายควันออกได้หรือถ้าเป็นโซนซักล้างอย่างที่ซาร่าบอกเนี่ยครับถ้าเราทำโซนห้องซักล้างในนี้ตรงนี้ก็เป็นที่ตากผ้าเลย
สวนเขาก็แต่งรอบบ้านเลย powder room
นะครับ
อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไป powder room เรามีเหมือนตู้ built-in ซึ่งเป็นตู้เก็บของ สามารถเก็บรองเท้าได้ เก็บของต่างๆได้
อย่างตรงกรอบรูปตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นอีกหลายจุดเลยผมว่าเขาใส่มาเข้ากับดีไซน์ของตัวบ้านมากห้องน้ำรับแขกของเราก็จะเป็นฟังก์ชันของซิงค์ล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์ครับ
แต่งสวยนะ
ใช่สวยมากผมชอบมาก อีกจุดนึงที่ผมชอบก็คือบานกระจกที่ผมบอกนะครับตรงห้องโซน living area เขาใส่บานกระจกเป็นบานใหญ่ๆให้อย่างเงี้ยมันทำให้บ้านเนี่ยยิ่งรู้สึกว่ามันกว้างขวางองโถงใช่แล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยตรงนี้
ใช่ ได้แสงธรรมชาติเข้ามาด้วยโอ้โห เราชอบงานอาร์ตเขามากเลย
ใช่ครับอย่างที่บอกครับว่าแต่ละจุดเนี่ยเราจะเห็นงานอาร์ตที่จะไม่ซ้ำเลยดีไซน์สวยมากใช่ครับ
คือตกแต่งตั้งแต่พื้นถึงเพดานจริงๆนะคะ โอ้โห
ห้องนอนแรกของเรา
เราชอบการตกแต่งผนังเขามากเลยอ่ะ มันเป็นการตกแต่งเหมือนมีวอลเปเปอร์แล้วก็มี built-in
ใช่ครับ
มา มันไม่ได้เป็นผนังเรียบๆ
ใช่ครับเป็นตรงนี้ตกแต่งคือเป็นเหมือนหินจริง
เป็นหินวีเนียร์
ใช่
lighting ที่นี่ก็สวยไม่แพ้กันเหมือนกันค่ะ เขาก็เน้นไฟซ่อนเยอะเหมือนกันที่นี่ ในส่วนของท้ายเตียงก็จะมี built-in
ใช่
ตู้โชว์ แล้วก็ตู้เก็บของ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นทีวีให้
ใช่ครับ
ซึ่ง connecting กับกันในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่
แล้วก็ connecting กันกับในส่วนของตู้เสื้อผ้าของเขาซึ่งตู้เสื้อผ้าเป็นแบบ
ใช่ครับ
push
ใช่
กดแล้วก็เปิดออก
ใช่ครับคือประหยัดพื้นที่ในการทำแบบนี้
ใช่ คือที่นี่เขาใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากเลย แล้วขนาดห้องก็ไม่ได้เล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ไป
ก็มาถึงส่วนของห้องน้ำนะครับก็ห้องน้ำก็เป็นแบบ full function ครับก็มีซิงค์ล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีตัวของ shower box ครับก็มีทั้งฝักบัวแล้วก็ตัว rain shower ให้ครับเพียงแค่ห้องแรกนี่ก็
สวยนะ
สวยมากใช่ครับ
ห้องสวยนะ
โอเคที่
ห้องนอนที่
2ครับ
ก็เราเปิดมาเจอโต๊ะเครื่องแป้งก่อน
ใช่ครับเราก็จะมี
ห้องน้ำ
ห้องน้ำใช่ครับ กับ ห้องนอนแรกเลยก็เป็น full function ก็มีโถสุขภัณฑ์ซิงค์ล้างหน้าแล้วก็มีตัว shower box ให้ครับ
ห้องนี้ก็ built-in ไม่เหมือนห้องนู้นเนาะแต่ก็สวยเหมือนกันเลย
คงคอนเซปต์ดีไซน์คือเข้ามาแล้วมีความสบายตา2หัวเตียงครับก็จะมีตัวตู้วางข้างหัวเตียงมี built-in ให้แบบนี้อย่างที่บอกครับทุกอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ทีวีแอร์ให้หมดเลยครับฝั่งตรงนี้ครับเขาจะให้เป็นตู้ built-in 2ฝั่งขนานกันแบบนี้ในตู้เสื้อผ้าครับก็จะเสริมความสวยงามอีกก็จะมีไฟซ่อนข้างในใช่สำหรับห้องนี้ก็เราจะได้เป็นวิวสวน ของข้างๆบ้านเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นวิวสวนให้ นะครับ
ห้องนอนสุดท้ายกันค่ะห้อง master bedroom ค่ะอยู่ตรงนี้เลย
มาดูไฮไลท์ของเรากัน
โอ้ สวยจังเลยโต๊ะเครื่องแป้งเรา <laughs> พอเราเปิดมาสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งก็จะตกแต่งสไตล์โค้งๆเป็นขอบโค้งๆแล้วไฟซ่อนด้านหลัง
ใช่ครับ
สวยมากเลยค่ะแล้วก็เปิดมาก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยเหมือนห้องที่แล้ว
ใช่เหมือนที่แล้วเลยครับ
ก็จะมีโถสุขภัณฑ์ซิงค์ล้างมือแล้วก็จะมี shower box พร้อม rain shower มาให้นะคะอ๋อห้องนี้เราได้วิวสระว่ายน้ำ
ใช่ อย่างชื่อของ Master Bedroom ก็ต้องมีอะไรพิเศษหน่อย
เป็น pool access ด้วยค่ะลงไปได้เลยนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้
ดูบรรยากาศเราตื่นเช้ามาลุกจากที่นอนแล้วก็เปิดกระจกมาลงมาแช่น้ำยามเช้าก็ ไม่มีอะไรมีความสุขไปมากกว่านี้แล้วครับ
โอ้โห
<laughs> ถัดเข้ามาครับในโซนของเตียงนอนนี่ก็เป็นเตียง king size ให้แบบนี้เลยครับยังเหมือนเดิมครับเขาจะใส่ built-in เนี่ยตกแต่งมาให้จัดเต็มแบบนี้เลยในห้องนี้ก็จะเป็นโทนแบบมีลายไม้หน่อยแล้วก็
เหมือนลายหินมืดๆหน่อย
ความรู้สึกให้มันมีความ contrast กันมากขึ้นให้ตรงโซนนี้มันมีอะไรเด่นออกมามากขึ้นไม่ให้มันดูแบบเรียบๆไป
ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน built-in ให้เป็นโต๊ะทำงานเรียบร้อยแล้วพร้อมกับกระจกหน้าต่างซึ่งเป็นวิวสวนด้านนอกค่ะ
คือทำให้สบายตามากครับมีพื้นที่สวนสีเขียวเนี่ยให้ตรงโซนทำงานให้เราได้ดูนะครับ
ซึ่งก็จะ connecting กับในส่วนของตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้เลยเป็นการ built-in ที่สวยงามมาก
อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างอย่างที่เราพาไปทัวร์กันมาทั้งหมด
ทีนี้เราก็ได้ดูกันครบหมดแล้วนะคะ บ้านหลังนี้สไตล์นอร์ดิก 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ 11.49 ล้านบาทค่ะ ทีนี้บ้านหลังนี้นะคะซาร่าว่ามันเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเขามีพื้นที่สีเขียว แล้วก็มีสระว่ายน้ำเป็นบ้านที่สามารถชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์ด้วยความที่สระว่ายน้ำอยู่กลางบ้าน แล้วเรามี terrace มันได้ sense of connection คือได้ connecting กับคนที่ปาร์ตี้อยู่ข้างบน กับคนที่เล่นน้ำอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นได้ทั้ง บ้านที่ครอบครัวจะมาอยู่อาศัย หรือสามารถปล่อยเช่าได้ด้วย เหมาะมากเลยค่ะ ทำเลก็อย่างที่ว่าอยู่ห้วยใหญ่ใกล้มอเตอร์เวย์ค่อนข้างดีมากๆ สะดวกสบายกับคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพระยอง มาจากสนามบินอู่ตะเภาก็ ดีมากค่ะ
อันนี้ครับก็คือทั้งหมดของบ้าน โครงการ Larelana วิลล่าที่เราพามาชมกันวันนี้เป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับ แล้วตอบ
<laughs> ถูกใจซาร่านะ
ใช่ถูกใจผมเหมือนกันครับใช่ก็ EP ต่อไปครับ เราจะพาไปชมบ้านสวยๆแบบนี้ที่ไหนอีก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราได้ทางช่อง YouTube ครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนเมื่อมี episode ใหม่ๆมา episode หน้าเรามาพบเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย